สวัสดีครับทุกคนแพนยอมานะครับ วันนี้มาดู Kamen Rider Beyond Generation นะครับ ที่ห้างซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับผม ตอนนี้ก็ซื้อตั๋วหนังมาแล้วนะครับผม ว่าเดี๋ยวจะไปทานข้าวก่อนนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมหนังนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเล่าความรู้สึกกันนะครับผม ก่อนที่ไปดูหนังนะครับ เราก็มาทานข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านโกเคอรี่นะครับ เป็นร้านข้าวแกงกะหรี่นะครับ ที่สั่งไปเป็นข้าว แกงกะหรี่แฮมเบอร์กนะครับผมออมเล็ตนะครับโอ้โหน่าทานมากๆเลยนะครับผม ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เรารอคอยนะครับนั่นคือการดูหนังนั่นเองนะครับผม ก็ขอตัวไปดูหนังก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าความรู้สึกของเรื่องนี้นะครับ แล้วก็แบบแล้วเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะครับผม นะขอตัวเข้าไปดูก่อนนะครับผม นะครับ เราก็ดูหนัง Kamen Rider Beyond Generation ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดในทีละเรื่องแล้วกันนะครับผม มาเรื่องแรกเป็นเรื่องของเนื้อเรื่องแน่นอนนะครับผมก็คือโดยรวมก็ถือว่าเรื่องนี้ดำเนินเรื่องโอเคนะแบบว่าไหลลื่นแบบไม่มีจุดทำให้หงุดหงิดเลยครับดูเพลินๆแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยจะจบแล้วเหรอวะอะไรอย่างนี้นะครับผมแบบเหมือนเวลาผ่านไปไวเพราะหนังทำดูเพลินมากๆเลยนะครับผม เรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องฉากแอคชั่นนั่นเองนะครับโดยรวมก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคมากๆเลยนะครับถึงบางฉากจะรู้สึกว่ามันดูเบาบางไปหน่อยก็ตามนะครับแต่ทั้งเรื่องก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับผม อย่างที่หลายคนรู้กันนะครับผมเรื่องนี้ได้มีการนำลูกชายครับของคนที่แสดงเป็นฮอนโกทาคิชินะครับผมมาแสดงเป็นฮอนโกทาคิชิในสมัยหนุ่มด้วยนะครับผมโอ้โหแล้วลูกชายเขาก็ได้มาแสดงฉากแอคชั่นมันๆให้พวกเราดูนะครับผมโอ้โหรู้สึกประทับใจมากเหมือนกลับไปดู ซีรีส์ตอนฮอนโกทาคิชิสมัยเก่าๆเลยนะครับผมดีมากๆเลย นะครับมาที่เรื่องของบทกันบ้างนะครับผมตัวละครหลักก็คือรีไวซ์กับเซเบอร์เนาะครับแน่นอนว่า2ตัวละครนี้ก็โดยรวมก็แบ่งบทกันได้ชัดเจนโอเคมากเลยนะครับผมไม่มีใครเด่นเกินใครนะครับสำหรับ2ตัวละครนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มาที่บทตัวละครอื่นในเรื่องนะครับก็กระจายบทกันได้โอเคนะสำหรับไรเดอร์ทั้ง2ซีรีส์นี้นะครับผมก็พระรองก็จะเด่นรองจากพระเอกนะครับพวกตัวประกอบก็จะแบบเด่นรองลงมานะแต่บางตัวแบบโอ้โห บทน่าเกลียดมากอะแบบโอ้โหมาแป๊บๆอะไรอย่างนี้เลยแบบโอ้โห แบบบางตัวเป็นตัวละครที่ผมชอบแบบเฮ้ยแป๊บเดียวเลยแบบโอ้โหมันมาแค่มันครบๆไปงั้นแหละ ก็ประมาณนี้เนาะ มาพูดถึงบทตัวละคร สำคัญของเรื่องนี้นะครับ ก็คือ Mask Rider Century นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าบทของตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับผมเล่าถึงเรื่องราวของพ่อลูกในการให้กำเนิดมาสค์ไรเดอร์ตัวนี้นะครับผมว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวเนี่ยสามารถสร้างมาสค์ไรเดอร์ที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผม โดยรวมนะครับผมหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังฉลองครบรอบ 50 ปีมาสค์ไรเดอร์นะครับที่ทำออกมาได้ดีและโอเคมากๆเลยสำหรับผมนะ นะฮะก็ใครที่เป็นแฟนคลับมาสค์ไรเดอร์อยู่แล้วนะครับ หรือไม่ได้เป็นแฟนคลับแล้วมาดูเนี่ยดูแล้วต้องอินต้องสนุกไปกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับผมรับประกันเลยนะครับผมถึงแบบบางฉากจะดูแบบหงุดหงิดไปบ้างบางบทตัวละครแบบ มันน่าหงุดหงิดไปบ้างนะครับถึงว่าตัวมันแบบ จะตัวประกอบไปบ้างนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าเรื่องนี้ทำออกมาได้โอเคมากๆเลยครับตอบโจทย์แฟนคลับอย่างแน่นอนเลยนะครับผมและเพลงประกอบของเรื่องนี้นะครับ Promise นะครับผมเป็นเพลงที่เพราะมากๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมไปรับชมนะครับในเครือ Major Cineplex ที่ร่วมรายการนะครับผม